โอเค สวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้ผมเพิ่งอัดคลิปเกี่ยวกับสิ่งที่ผมอยากบอกไป แล้วก็สิ่งที่ผมหาเงินล้านได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากพูดอีกอย่างหนึ่งคือ หลายคนตอนนี้กำลังติดกับดักเกี่ยวกับวงการเทรดเดอร์มาก ผมอยากจะมาเล่าแบบให้หมดเปลือกที่ผมรู้เลย ทั้งที่ผมเคยผ่านมาก่อน แล้วก็เคยทำมาก่อน ว่ามันเป็นยังไง มันดียังไง จริงๆมันดีมาก โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ มีคนหาเงินจากการเทรดได้หรือไม่ ผมบอกก่อน เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ก่อน ผมบอกก่อนว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัด ไม่มีการอะไรทั้งสิ้น จะเป็นการลงเปล่าๆ เป็นการพูดแบบเรียวๆ โอเค มีคนหาเงินจากการเทรดได้จริงหรือไม่ มี แต่น้อยคนมาก แล้วก็เขาจะไม่ใช่คนที่ประเภทที่จะแบบ ใส่ชุดสูท ใส่ อะไรเท่ๆ แล้วก็มานั่งกดมือถืออะไรเท่ๆแบบนี้ ไม่ใช่ เขาต้องทำตัวให้สบาย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดโปร่ง แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ดี มีรูทีนที่ดี สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้ในโซเชียลเยอะมากคือมีคนอวดแบบอวดเงิน อวดอันนี้นะ อวดแบบผมหาเงินได้ประมาณนี้นะ โอเค ผมจะบอกก่อนว่าทำไมเขาถึงหาอย่างนั้น คือถ้าคุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่หาเงินได้เยอะขนาดนั้นนะ คุณจะมาแชร์เทคนิคคุณปะ ผมไม่แชร์นะ ผมจะเก็บไว้คนเดียว บอกก่อน แต่ ผมไม่รู้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบใจดีก็ได้ อาจจะแบบอยากแบ่งปันอะไรเงี้ย อยากแบ่งเงินให้คนอื่นบ้าง ผมไม่รู้แม่งเล่าเรื่องเก่งจัด เล่าเรื่องว่าแบบตัวเองจน แล้วก็แบบตัวเองแม่งมารวยขึ้นมาจากการเทรด แล้วก็แบบ ตัดสินใจที่จะแบบบอกเทคนิค เพราะอยากให้คนที่จนเหมือนกับผมในวัยเด็กนั้น ได้มีเงินเยอะเหมือนผมในตอนนี้ อยากได้รวยเปิดโอกาสให้กันครับ หรือจะตามห้องผมเทรดก็ได้นะครับ โอเค แม่ง scam สัตว์ คุณต้องเข้าใจว่ามัน scam นะทุกคน โอเค โดยเฉพาะคนที่แบบ เนี่ยผม ไม่รู้ว่าแม่งมันไม่ได้พูดอะแต่มันทำคลิปแบบเหมือนแบบ ปึ้งตัวเองรวย ผมก็เคยทำผมเคยทำจริงๆ ถามว่ามันได้ไง ก็คือมันก็จะมีคนทักมา มันมีคนทักมาอยู่แล้ว คุณอาจจะบอกว่าแบบ มันจะได้เงินไงวะ ผมก็ไม่เคยทัก แต่ถึงไม่ใช่คุณมันก็มีคนอื่นทักมาแต่ว่ามีคนทักมาว่าผมอยากรู้เรื่องการเทรดนะต้องทำไงครับ อ๋อเดี๋ยวเข้ากลุ่มนี้ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนทีละขั้นตอน แล้วก็เดี๋ยวสมัครโบรกเกอร์นี้นะ ตามผมนะ แล้วก็จะได้เข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากเงินประมาณนี้นะครับ โอเค คุณทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค คุณเข้าไปอยู่ในแบบ กลุ่มของเขาอ่ะ มันคือกลุ่มของโบรกเกอร์ เขาจะเรียกว่า IP IB IB ก็คือแบบ เป็นการแบบว่า มันจะเหมือน เขา คุณสมมุติว่า ผมเป็นคนที่ทำ IB เป็นเทรดเดอร์ มันไม่ได้เก่งที่อะไรหรอกแต่แบบเล่าเรื่องเก่งไงแล้วก็แบบพอมีเงินที่จะแบบ เอามาแล้วก็แบบตัดต่อวิดีโอเขาให้คนแบบมาถามผมแล้วผมก็ชวนเข้านี่ชวนเข้ากลุ่มชวนเข้าโบรกเกอร์ แล้วพอคุณเทรดอ่ะ มันจะมีค่าคอมมิชชั่นค่า spread ค่า swap แล้วแม่งจะได้หมดเลยนะมือเราจะได้หมดอย่างนี้เลยค่า spread ค่า swap อะไรพวกเนี้ย เราจะได้จากไอ้คนที่เราชวนอ่ะ เขาจะแบ่งส่วนแบ่งมาให้เรา แล้วเดี๋ยวนี้โบรกเดี๋ยวนี้มันแบ่งส่วนแบ่งให้เราประมาณ 50% ซึ่งแม่งถือว่าเยอะมากๆมันทำให้มีคนทำเยอะ ทำให้มีเทรดเดอร์ที่แบบโชว์รวยเยอะ โอเค อันนี้ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะแยกอีกไปอย่างนี้ก็คือแบบ พี่ครับพี่เทรดยังไงครับสอนผมหน่อยได้ไหมครับ ได้ตอนนี้ผมกำลังเปิดคอร์สอยู่พอดีเลยครับประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้ ผมจำจัดไว้5คนลดราคาเหลือ 5,900 สนใจไหมครับ จริงๆแม่งถ้าคุณเข้าไปในกลุ่มแม่งก็มีอีกหลายคนเพราะว่าแม่งมันต้องการขายคอร์สเข้าใจปะ เพราะงั้นเนี่ยมันมีไม่กี่อย่าง IB ขายคอร์ส แล้วก็มีอะไรอีกนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็มีหลักๆประมาณเนี้ย IB ขายคอร์ส เพราะว่าเขาต้องการค่าคอมมิชชั่นจากคุณ ไปในการเทรดอะไรเงี้ยสร้างกลุ่มมาแบบคุณมาตามผมนะ ผมเคยมาหมดผมเคยผ่านมาหมดแต่ผมไม่เคยสร้างกลุ่มแต่ผมเคยเป็น IB ซึ่งถามว่ามันได้เงินเยอะไหมคือบางคนอ่ะผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาเทรดอยู่ประมาณแบบ เขาเสียเทรดได้เทรดเสียเทรดได้เทรดเสีย เขาได้อยู่ประมาณต่อให้เขาได้หรือต่อให้เขาเสียคุณก็ได้เงินอ่ะเข้าใจปะข้อดีมันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเขาจะได้หรือเขาจะเสียยังไงคุณก็ได้เงิน นี่คือข้อดีของมันการทำ IB เพราะงั้นอาจจะมีคนบอกว่าอีกอย่างนึงก็คือแบบ ผมไม่ได้ขายคอร์สนะแต่ถ้าคุณอยากตามคุณก็มาเข้ากลุ่มได้นะทำให้รู้สึกเป็นกันเองแล้วคุณก็ไปเข้ากลุ่มเขาคุณไปสมัครโบรกเกอร์เขาคุณก็ใช้โบรกเกอร์นี้นะเพราะว่าการตามมันต้อง พูดไปเรื่อยแล้วสุดท้ายคุณก็จะแบบ เสียค่าคอมให้กับเขาก็จะได้เงินของคุณ ซึ่งในกลุ่มนั้นอาจจะไม่มี500คนแล้วคิดดูผมเคยได้คนหนึ่งอ่ะต่ออาทิตย์นะ คนหนึ่งประมาณ500บาทแล้วคุณคิดดูถ้าเขามี500คนอ่ะ แม่งจะเงินเยอะขนาดไหนอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเขาไม่ได้รวยมาจากการที่แบบเขาเทรดได้ ผมเคยเห็นคนที่เทรดได้จริงๆ เขาแทบจะไม่มาแบบเปิดกลุ่มอันนี้นะเปิดอันนี้นะส่วนใหญ่เขาก็จะมาพูดให้ความรู้ฟรีแต่ก็มันก็เป็นแค่แบบ 5-6% ของเขาที่เขารู้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกคุณทั้งหมดหรอกถ้าเขาบอกคุณทั้งหมดจะทำอะไรได้ยังไง จำไว้ว่าเกมการเทรดอ่ะมันจะมีคนได้แล้วก็มีคนเสีย สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ถ้าคุณแบบอยากกระโดดเข้าไปสู่บัญชีจริงเลยจำไว้ว่า คุณกำลังแข่งกับคนที่เขามีเงินมากกว่าคุณมีความรู้มากกว่าคุณคุณกำลังแข่งที่เขาแบบ เก่งทางคณิตศาสตร์มากกว่าคุณแล้วก็มี connection มากกว่าคุณเก่งกับคุณทุกอย่างอ่ะคุณกำลังแข่งกับคนพวกนั้นอ่ะ สิ่งที่คุณต้องทำจริงๆถ้าคุณอยากจะเทรดจริงๆนะผมอยากบอกก่อนคือ คุณต้อง เริ่มเรียนรู้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นคุณก็ใช้เวลาอยู่กับมันให้มากที่สุดเพื่อที่คุณจะเก่งขึ้น จำไว้ว่าอย่างแรกที่คุณจะเจอเลยในเดือนแรกคุณจะโดน stop loss เยอะมากให้มองอย่างนี้ให้มองว่า stop loss เป็นเพื่อนของคุณ เป็นเพื่อนของคุณจริงๆ คุณจะเจอมันบ่อยมากในช่วงแรกมันจะมาหาคุณทุกวัน ทุกวันจริงๆหรือแม้แต่ทุกเวลามันจะมาหาคุณแล้วก็ถามคุณว่าแบบ โอเคว่าไงเพื่อนเนี่ยมึงเสียนะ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 มันมาเตือนคุณบอกให้คุณแก้ไขมันบอกคุณว่าคุณเสียเพราะอะไรเพราะงั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำ trading journal คุณต้องมีการจดบันทึกว่าแบบคุณขาดทุนเพราะอะไรโอ้ผมขาดทุนเพราะนี้อันนี้เพราะการที่คุณไม่จดบันทึกว่าคุณขาดทุนเพราะอะไรคุณจะทำให้เกิดวงจรที่เป็นการหมุนเวียนก็คือมันจะทำให้การเทรดเสียเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยคุณจะล้มท่าเดิมๆอ่ะคุณจะลืมแบบเผลอทำอะไรแบบท่าเดิมๆเพื่อนคุณมันก็จะมาเตือนทุกวันนะมาเตือนทุกวันอ่ะจนคุณเบื่อมันคุณก็แบบไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วแม่งก็เลิกไปเลย เนี่ยเพราะว่าหมดตัวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยตอนที่มันมาเตือนคุณอ่ะมันพยายามบอกคุณว่าเนี่ยมึงผิดตรงนี้นะเนี่ย แต่ทีเนี้ยถ้ามันมาเตือนอ่ะแล้วคุณก็แบบกูผิดตรงไหนวะคุณก็เรียนรู้จากมันไปทุกครั้งอ่ะคุณจะเจอมันน้อยลง มันอาจจะแบบปกติแม่งมันมาแบบ คุณเทรด10ไม้มันมา9ไม้มันมา9ครั้งอ่ะ อันเนี้ยต่อไปในอนาคตคุณอาจจะเจอมันแค่2ครั้ง หรือบางทีคุณอาจจะเจออาทิตย์ละครั้ง แค่นั้นแต่มันก็มาเตือนอยู่ตลอดเพราะว่าเข้าใจว่าเกมการเงินมันเป็นสิ่งที่เราไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันจะเดินทางไปตรงไหนว่ามันจะ ไปถึงจุดไหน แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ ควบคุมความเสี่ยงตัวเองอย่าพยายามเทรด overtrade ผมเห็นหลายคนในโลก TikTok ที่แบบ เทรดแบบเงินทุนแค่แบบ$200เทรดไปแบบ $20,000 เพื่อให้คนเกิดอาการ FOMO เกิดอาการที่แบบอยากได้อยากโลภแล้วก็ รู้สึกว่าอยากทำตามแบบนั้นอยากเป็นแบบนั้น ซึ่งจริงๆมันก็ถามว่ามันเป็นได้ไหมมันก็เป็นไปได้แต่โอกาสมันน้อยแบบแทบจะน้อยมากๆเพราะว่าการที่คุณทำแบบนั้นน่ะมันสวนทางกับคุณนิดเดียวอ่ะคุณก็แตกแล้วพอร์ตคุณก็ระเบิดแตกเงินเหลือ0.000แล้วติดลบไปแล้ว คุณต้องเข้าใจว่าคุณกำลังเล่นอยู่ในเกม leverage ที่เขาได้แบบนั้นเพราะว่าเขาใช้ leverage ที่แบบเดี๋ยวนี้มันมีโบรกที่ใช้ leverage แบบไม่จำกัด ซึ่งเข้าใจว่าต่อให้คุณมี$10เงินที่คุณมีก็คือไม่จำกัด แต่การที่คุณเสียไปมันก็จะแบบสั้นมากๆ แต่ถ้าคุณโชคดีหน่อย โอกาสนั้นคือมันลงมา แล้วคุณกด buy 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 รัวๆแล้วมันเผลอขึ้นไปโดยที่ไม่ลงต่อแม้แต่นิดอะอันนั้นก็คือโชคดี คุณได้กำไร แต่คุณจะรู้หรอว่ามันจะลงอีกนิดหรือมันจะขึ้น เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณยั่งยืนและคงเส้นคงวาได้มากที่สุดคือ คุณต้องมีการตั้ง stop loss คุณควบคุมความเสี่ยง คุณพยายามเรียนรู้ทำ trading journal ทุกครั้ง เพื่อที่ทำให้คุณเก่งขึ้นจำไว้ว่าคุณถ้าคุณแบบ อันนี้เลยนะ ถ้าคุณแบบว่ายังไม่มั่นใจในการเทรดทำการ back test ก่อน ถ้าการ back test แล้วดูแบบว่า เช่นแบบ100ครั้งคุณได้กำไรประมาณ 20 ครั้ง คุณเสีย 80 คุณจะไปเทรดจริงเหรอผมถามจริง คุณลองไปแข่งกับคนที่เขามีเงินเยอะกว่าคุณ มีความรู้มากกว่าคุณ เก่งกว่าคุณทุกด้าน ยังไงคุณก็แพ้เขา แต่ถ้าคุณ backtest แล้วคุณได้สัก 65 แล้วก็แพ้40 35 แต่ risk reward ratio risk reward ratio ก็คืออัตราส่วนก็คือสมมติคุณเทรดควบคุมความเสี่ยงไว้ที่ 100 ดอลลาร์ คุณอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ200 ดอลลาร์ นี่คือ risk reward ratio 1ต่อ 2 ถ้า risk reward ratio คุณอยู่ประมาณนั้นนะต่อให้คุณก็กำไรแค่ 50 50 คุณก็กำไร โอเค ผมพูดอะไรแม่งวนไปวนมา ต่อให้คุณเทรดแพ้ 50 ชนะ 50 คุณก็ยังกำไร โอเค ผมไม่อยากพูดให้มันซับซ้อน แต่สิ่งที่คุณต้องทำจริงๆ ตอนนี้ถ้าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์นะ คุณพยายาม backtest ให้มากที่สุดและเรียนรู้ให้มากที่สุดจำไว้ว่าคุณจะเจอเพื่อนแล้วก็พยายามสนิทกับมันตีสนิทกับมัน แล้วคุณก็เรียนรู้จากมัน เรียนรู้ว่าแบบมันจะบอกคุณว่ามันคุณผิดตรงไหนวะ อย่าพยายามไล่แล้วผลักไสมัน โอเค และตอนนี้หลังจากที่คุณรู้ไม่ว่าจะเป็น price action order flow คุณรู้เส้น RSI หรือ โอเค เมื่อกี้กล้องมันดับเพราะว่ามันร้อนเกิน ตอนนี้คือไม่ว่าคุณจะเรียนรู้เทคนิคอะไรอะพยายามอยู่กับมันใช้เวลากับมันให้มากที่สุด แล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าแบบมันมีจุดที่คุณจะทำกำไรด้วยท่าไหนบ้าง แล้วก็มีจุดไหนที่แบบเมื่อคุณรู้ว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณจะเสียแน่นอนอะคุณก็อย่าไปเข้าแค่นั้นเลย โอเค แล้วหลังจากคุณรู้สิ่งพวกนี้คุณก็ใช้เวลาในการ back test ไปเรื่อย แล้วคุณก็ลองแบบ demo trade ดูก็คือแบบลองเทรดใน demo ก่อนว่ามันเป็นยังไง คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณเทรดในแบบ back test อะเวลาที่คุณแบบคุณไม่ได้รออะมันส่งผลอย่างมากนะ เพราะว่าถึงตอนจริงๆที่คุณต้องรอแล้วก็คุณต้องเห็นกราฟที่มันราคาขึ้นลงอะอารมณ์ของคุณอาจจะแบบสวิงแล้วคุณก็เกิด FOMO ความกลัวความอะไรต่างๆได้ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องแบบลอง demo trade ก่อน แล้วถ้ามัน work คุณกำไรจริงๆกำไรแบบยั่งยืนก็คือ เดือนหนึ่งอะโอเค คุณเข้าสู่ตลาดได้เลย แล้วผมบอกก่อนว่ามันจะดีกว่าการที่คุณแบบเรียนรู้เทคนิคแล้วคุณร้อนวิชาแล้วคุณกระโดดเข้าไปอย่างมาก อันนี้เป็นจุดที่จะทำให้ชั่วโมงการเรียนรู้ของคุณง่ายขึ้น โอเค แล้วคุณจะไปไวได้มากกว่าคนอื่น และตอนนี้คุณพร้อมแล้วสำหรับการที่จะเทรดมาถึงจุดนั้น ถ้าคุณถึงจุดนั้นนะ คุณพร้อมแล้วสำหรับการเทรด คุณสามารถ ลบผู้ติดตาม ลบคนที่คุณติดตามใน Instagram ลบช่อง YouTube เลิกดูช่อง YouTube เลิกดู TikTok เลิกดูอะไรต่างๆ คุณเลิกดูทุกสิ่ง และใช้เวลาอยู่กับการเทรด การเรียนรู้ แค่นั้นเลย สิ่งที่คุณต้องดูก็คือข่าวเศรษฐกิจ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆ เพราะว่าเมื่อคุณเทรดเศรษฐกิจพวกนี้มันส่งผลต่อค่าเงิน คุณต้องเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลังสิ่งพวกนั้นก่อน เพราะว่าตลาดมันจะขับเคลื่อนอ่ะ มันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร มันเกิดได้หลายสาเหตุมาก เพราะงั้นเนี่ยคุณแค่เรียนรู้พวกนี้ คุณไม่จำเป็นต้องไป ฟังกูรู คุณเลิกติดตามกูรู เลิกยุ่ง คุณจะเทรดบล็อกไหนก็เรื่องของคุณ คุณไม่ต้องไปต้องเข้ากลุ่มอะไรของเขา คุณแค่มีเทคนิคของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องบอกใครว่าคุณเทรด แค่นั้นเลย แล้วก็ทำกำไรแบบลับๆผม หวังว่าขอให้คุณโชคดี อย่าหลงกลเกี่ยวกับกูรูพวกนั้น ผมก็เคยอยากเป็นกูรูเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าผมไม่อยากหลอกคนอื่น แค่นั้นเลย แล้วก็หวังว่าพวกคุณจะทำมันได้ดีนะ แล้วก็พยายามเรียนรู้อยู่กับมันแค่นั้นเลย แล้วก็ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอบคุณมาก ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ